ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
To the city streets, we began to feel the fire.
หุ้นนิเคอิบ่ายครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะหุ้นนิเคอิก็จะหยุดตกวันละสองรอบนะครับ
As the chemicals
นะรอบเช้าเก้าโมงครึ่งกับรอบบ่ายโมงครึ่งครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันสุดท้ายแล้วนะหุ้นนิเคอิก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์พบกันใหม่อีกทีก็วันจันทร์นะครับขอขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่แวะมาติดตามนะ ครับ ครับ
Never sleep, never stop. As we shout from the top,
ครับ อ่าเตรียมพร้อมหรือยังเตรียมพร้อมหรือยัง
be two
อย่างลบยาดมยาหม่องไม่ต้องเตรียมนะเพราะมันเข้าดีอยู่ มานี่นะครับ เตรียมตัวจับจับนะครับ ครับ หนึ่งกับสองนะครับเด่นนะชุดวิ่งครับ ส่วนชุดเจาะก็หนึ่งห้าห้า
As the afternoon, we lay awake in bed.
เจ็ด
The glass so loud
ห้าสองสอง ห้า
as the hours pass. We're gonna do it all again.
ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ด
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
ตามนี้นะครับ ส่วนชุดวินก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เขียนผิดตัวหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดด้วยนะ ครับ เน้นที่ห้าหกเจ็ดนะพูดง่ายๆว่าห้ากับหกก็เด่นเหมือนกัน ครับ
two hearts running wild.
ก็เอาชุดวินได้ ได้ก็จับคู่ใครจับคู่เก่งก็จับไป เปิดไปนะครับ วินก็หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ สองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดไปกลับเลยนะครับ สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดครับจับคู่กันไปแบบนี้นะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะครับห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็หกหกเจ็ดครับใครชุดวินก็มันจะมาเบิ้ลก็ สอง ห้าห้าหก ครับ เลือกเอาครับเอามาเด่นมาตัดมาตัดมาคัดเอานะครับสมมติว่าสำนักอื่นให้หนึ่งมาเด่นเราก็เน้นเฉพาะหนึ่งนะครับหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสี่ด้วยนะครับนะตัดไปนะตัด ครับ
We're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ